ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ต้องการ Pantone 99% นะคือมีความเที่ยงตรงของสีที่มากนะสดๆ สวยๆโปสเตอร์ outdoor กลางแดดนะครับสายฝนได้หมดนะก็คือเครื่องนี้เลย S9130 นะครับ
โอเคตอนนี้เป็นงานที่จะเอาไปแปะตู้ในโรงพยาบาลนะเป็นตู้ยานะครับเนี่ยก็เป็นงานแปะ แบบนี้เลยเป็นสติกเกอร์เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับว่าตัวหนังสือที่ขนาดเล็กเนี่ยแม้กระทั่งขนาด QR code เนี่ยก็ยังพิมพ์ออกมาได้คมเลยนะหมายความว่างานโฆษณาเราเนี่ยถ้าต้องการที่มันแบบจะแปะจะใกล้จะไกลเนี่ยสามารถพิมพ์ได้หมดนะตัวเล็กๆก็อ่านได้อย่างชัดเจนนะคมชัดทุกจุดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับที่มีเตือนตรงนี้ที่เป็นแบบระเหยระเหยเนี่ยมันจะมีฮีเตอร์เนาะคอยอุ่นงานพิมพ์ที่ออกมานะครับให้หมึกแห้งก็คือไม่ต้องมาเอาพัดลมมาตั้งเป่านะครับก็มีในตัวเลยนะแล้วก็อธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันเครื่องเนี่ยมันจะมีระบบที่เอาไว้ดูแลรักษาหัวพิมพ์นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องถอดหัวพิมพ์มาล้างทำความสะอาดนะมีระบบดูแลหัวพิมพ์เนี่ยอัตโนมัติพร้อมปั๊บเปิดเครื่องเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ใส่หมึกนะครับตลับหมึกเนี่ย 1.5 ลิตรนะก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นหมึก Eco-Solvent นะครับก็เห็นไหมว่าอันนี้มันจะมีเลือกระหว่าง white กับหมึก cleaning นะครับก็อันนี้สามารถเลือกได้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยถ้าไม่ได้ใช้หมึกขาวก็จะไม่นิยมเอามาใส่ไว้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นหมึกที่ตกตะกอนง่ายนะแล้วก็ CMYK ปกติแล้วก็นี่ครับ light gray grey light magenta นะครับแล้วก็นี่3สีพิเศษตรงนี้อย่างที่บอกนะครับก็จะมีสี red ทำให้งานสีสดสวยนะสี orange แล้วก็สี green เห็นไหมว่างานโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย backdrop event นะครับสวยงามแน่นอน
ตัวโปรแกรมปริ้นเนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งต่างๆนะหรือว่า part ความเร็วในการพิมพ์
ตอนนี้กำลังปริ้นงานแบบสีม่วงๆเลยนะใช้เวลา3นาทีนะเพราะว่านี้ปริ้น6 part เนี่ยสวยเลยนะนี่นะสีสดมากเดี๋ยวรองานออกมาก่อน นี่นะครับออกมาแล้วงานอีเวนต์นะเวลาปริ้นงานอีเวนต์ต่างๆต้องการสีสดๆนี่สวยมากเลยอะแบบคือสีมันสดทุกจุดเลยดูดิสีเหลืองนะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเวลาไหนวันที่เท่าไหร่นะตามมหาลัยตามอะไรเดียงานอีเวนต์อะตั้งป้ายอะสวยมาก สำหรับงานถัดมานะครับก็จะเป็นงานวอลเปเปอร์นั่นเองเพราะว่าเครื่องนี้พิมพ์งานวอลเปเปอร์ได้นะเพราะว่าผนังห้องต่างๆเนี่ยเห็นไหมลายนะครับสวยๆเลยแบบนี้เนี่ยก็ต้องการความ ไม่มีสารระเหยต่างๆนะที่มันอันตรายต่อสุขภาพนะเครื่องนี้ทำได้ดีเลยนะครับ สำหรับไปติดผนังต่างๆนะคุณจะเป็นลายการ์ตูนลายอะไรก็ตามนะพิมพ์ได้หมดนะแล้วก็เป็นหมึก Eco-Solvent นะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและภาพสุดท้ายของนี้นะครับเป็นงานโอ้โหโปสเตอร์นะอาหารนี่แบบนี้เลยนะครับตามห้างหรือว่าที่ต่างๆนะที่ต้องการความสดแบบน่ากินจัดๆเลยนะเห็นแล้วแบบว่าอยากกินเลยอะแปะตามป้ายต่างๆทำ outdoor indoor ก็ได้หมดนะ นี่ ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ต้องการ Pantone 99% นะคือมีความเที่ยงตรงของสีที่มากนะสดๆ สวยๆโปสเตอร์ outdoor กลางแดดนะครับสายฝนได้หมดนะก็คือเครื่องนี้เลย S9130 นะครับ อย่าลืมนะครับทักมาปรึกษาที่ uPrinterShop ได้เลยนะครับถ่ายแล้วเนาะ โอเค อ่ะนี่ก็ดึงตรงนี้ไปแล้วก็อ้อมไปด้านหลังใช่ไหมพี่ แล้วก็ต้องกดตรงไหนต่อ บอกหน่อยบอกหน่อย
แล้วเราก็ม้วนกลับเลย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่ะ แล้วก็จับอย่างนี้เนาะ หมุนเข้ามา โอเค
แล้วก็สามารถกด
เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย ก็คือกดฟิด โอเคมันก็จะหมุนไป โอเคอันนี้ถอดม้วนกระดาษด้านหลังนะจากที่ดึงมาข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ อ๋อมันจะเด้งออกเองเหรอพี่
จริงๆต้องใช้ ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าคุณน้ำหนักเยอะนะ น้ำหนักเยอะก็อันนี้มาลองตรงนี้ไว้
อ๋อ
แล้วก็สไลด์ออกแค่นี้เอง
โอเค
แล้วก็รถมา
อ๋อนี่ตัวจริงอยู่นี่ แม่ดันตั้งนาน
ผิดด้านอีก
แล้ว
ใช่
ใช่เลยนะ โดนหลอก โดนหลอก อ่ะ ครับแก้ใหม่ครับผมสลับด้านก็คืออันนี้ก็ต้องกลับไปอีกด้านหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
โอเค ก็เมื่อกี้พอดึงกระดาษมาปั๊บล็อกสองข้างแล้วก็ดึงไอ้นี่ปิดเนาะแล้วก็กดโอเค